สวัสดีครับ วันนี้ต้องการอยู่ไหนครับผม
ไดโนคิงดอมครับ
ไดโนคิงดอมที่พัทยานะครับ วันนี้เรามาพัทยา สวนไดโนเสาร์พัทยาครับผมนี่ ต้องไป
ตัวนี้ก่อน
ซื้อตั๋วก่อนนะครับ
ไม่ได้ตัวนี้ก่อน
ไดโนคิงดอมเหรอครับโอ้ทำไมต้องกล้ารู้เนี่ย
ตัวนี้ก่อน
โอ้โหเดี๋ยวเราซื้อตั๋วนะครับ
พอไดโน
อันนี้เด็กเข้าฟรีนะครับ เด็กโต100 บาท ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุเข้าฟรี โอเคครับต้องกล้า จะเข้าข้างในแล้วนะครับ
ถ่ายข้างหน้านี่สิ นู่นไปตัวเล็กๆสิมันทำไมตัวใหญ่อะ
ขึ้นมาเลยครับ
ถึงไหมล่ะ
ไหนอะ โอ้โห นี่ไข่ไดโนเสาร์นะครับ
ไปในทีขั้นต่ำ
ก็เข้าไดโนคิงดอมก่อนนะครับ
อ๋ออันนี้บัตรเข้าไปเล่นของเล่นครับ
เอาฟรีบัตรที่ไม่มีบัตรไม่ใช่เหรอได้จ่ายตังค์ไง
โอเคครับ
เอาไปเลยไปเลย
โอเค
เออ
ค่ะเข้ามาข้างในแล้วนะครับ
มาเข้ามาดิเราเข้ามา
ตะขี่ไดโนเสาร์นะครับวันนี้ โอ้ตัวนี้โตไหมครับเนี่ย
ใส่ บอกให้ร้อนเดินสิเดินสิอย่าไปต้อง
ตัวนี้ใหญ่ไหมครับ อันนี้ชื่อว่าอะไรพี่ก้า ตัวใหญ่มากเลยนะครับ มานี่เหรอ ใช่ครับ
ไดโนซอรัส
นี่ว่าโซล่าเหรอโอเค
โซซอรัส
โอเค แล้วตัวนี้ชื่อว่าอะไร มานี่เรามานี่เรา เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ
ดิ
นี่ครับ ดงไดโนเสาร์นะครับวันนี้
ไม่ออกแล้วปิดจมูกทำไม
เราอยู่ที่ดงไดโนเสาร์นะครับวันนี้
ไปมาเข้าห้องน้ำเหรอ
นี่ครับ ดงไดโนเสาร์ของเรา นี่ก็จะเป็นขี่ไดโนเสาร์นะครับ นี่เราจะมา ขี่ไดโนเสาร์1วันนะครับ นี่เสียงมัน เสียงอะไรอะ ไอ้คอยาวชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
ไดโนซอรัส
โอเคโอ้โหนี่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 
นี่ไงขี่เนี่ยนะขี่โยกไปโยกมาเนี่ย
นี่นี่
ไปขี่ไปตัวมันอยู่ไหน มา
ก็ไม่อยากขี่
ขี่เลยลูกมันไปฟรีมันให้
นี่ขี่เลยนี่
ไม่อยาก
ฟรี
นี่นี่
ขี่เลยไม่ให้ขี่ละไป
ก็เราดีเลย
โอเคโอเค
มาทางนี้มาทางนี้มา
เดี๋ยวพาไปดงไดโนเสาร์ครับวันนี้พาไปตะลุย เมืองไดโนเสาร์ นี่ครับโอ้มาขี่แรปเตอร์หน่อยดิ
มันไหวไหม ไหวไหม
น้องก้ากำลังจะขี่ไดโนเสาร์นะครับ อ๋อนี่100 บาทนะ
ตัว ใช่ป่ะ เอาไปขี่ตัวไหนลูกขี่เลยเอาขี่ตัวนี้
ขี่ตัวไหนครับขี่ตัวไหนครับ โอ้โหขี่ตัวนี้เลยครับ
ขึ้นได้เหรอลูก
ต้นกล้าจะขี่ไดโนเสาร์นะครับโอ้โห
ไปปีนขึ้นไปลูก
ตัวนี้ชื่อว่าตัวอะไรครับ ทีเล็กเหรอ โอ้โหตัวนี้เสากินเนื้อนะครับเนี่ย ต้นกล้าขึ้นมาแล้วนะครับ ต้นกล้าขี่ตัวใหญ่แล้วครับวันนี้ มากับพี่เขานะครับ โอ้โหของจริงเลยนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้โห โอ้โห ฮัลโหล
แต่งหน้าเสือ
ฮัลโหล โอ้โหเหมือนตัวจริงเลยนะครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เฮ้ย กล้าขี่ทีเล็กนะครับเนี่ย ฮัลโหล น้องก้า โอ้โหตัวนี้ นี่มาหลับตาได้ด้วยนะครับน้องๆ นี่คือ ควบคุมไดโนเสาร์ตัวนี้อยู่นะครับ โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับ นี่ก็จะมี
สนุกไหมลูกยิ้มบ้างสิชอบ
ให้เลือกหลายตัวนะครับน้องๆนี่ว่าเราจะขี่ตัวไหน นี่เลยครับ
เอากลับเลยไหมอ่ะ เดินร้อนหน่อยลูกเดินทะลุออกไปนี่เลยลูก
ต้องการลงจากไดโนเสาร์แล้วนะครับ
เดินทะลุไปนี่สนุก
เดินทางนี้เลยครับ นี่เรากลับมา
เจ็บขา เจ็บขาเดินกระโดดกระโดดกระโดด
โอ้โห เมื่อวานมาฉีดยามานะครับเนี่ย วันนี้มาเที่ยวไดโนเสาร์ต่อเลย ตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่ก้านี่ นี่นะครับชื่อว่าอะไร
ไดโนซอรัส
โอเคครับนี่โอ้โห
นั่นไม่ชูซอรัส
โอ้โหนี่รู้หมดนะครับเกี่ยวกับไดโนเสาร์ นี่คือไกด์นำทางของเรานะครับวันนี้ เลี้ยวขวาไหมครับ
เข้าไปดูไหม
เข้าไปดูไหม โอ้โห มันหิวหญ้าวันนี้มันกินหญ้าเป็นอาหารหรือไป ใช่ไหมครับ
เราเดินนะ
เฮ้ยตัวนี้กินอะไรเป็นอาหารครับเนี่ย
ตัวนี้ตัวอะไร
ระวังนะครับ
เดโนซอรัส
อะ
สเตโกซอรัสนี่ไง
สเตโกฟอรัส
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปดูข้างในต่อ
ไปออกไปดูทางโน้นไปทางโน้นมีอะไรทางนี้เดินเข้ามาอีกแล้วไปเนี่ยมันหัวมันสั่นยิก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 อยู่เนี่ย
ไปดูต่อทางต่อ เนี่ยมันกินพืชเป็นอาหารใช่ไหมครับ
อะไรนะลูก อ๋อมันหลับตาละมันถ่านมันหมดแล้วดิ
หลับตาแล้วโอเค
กลับได้ยัง
โอ้โหตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
เดี๋ยวทำนี้
อ๋อ ไทเทอราทอปนะครับ โอ้ชื่อเรียกยากมาก ไทเทอราทอปโอ้โห มีเขาด้วยนะครับไปดู
เขา
ทางนู้นแรปเตอร์ป่ะครับ
สามเขา
สามเขาเลยเหรอ โอ้โห
ยอมเจ็บขาเฮ้ยยอมเจ็บขาเดินคนเดียว
โอ้โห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 
ไม่มีเพิ่งเปิดใหม่
เฮ้ยตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้ชื่อว่าอะไร
ทีเล็ก
อ๋อนี่คือเล็กนะครับที่โตก้าไปขี่มาเมื่อกี้นะครับ ทีเล็กนะน้องๆมีตัวแล้วตัวนี้แหละครับ
ไอเสียงครับ
อ๋อ ไทเซราทอปนะครับตัวนี้ นี่ครับจะมีป้ายบอก
ไปหาน้ำกินก่อนไปร้อนไหม
ไม่
นี่โอ้ยไดโนเสาร์อะไรเนี่ย
อะไรเวซันโกเอลัส
โอ้ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เป็นไอโกเซลัสแม่ไม่รู้จักหรอกลูกไม่ต้องบอกแม่หรอก
เวซันโกเอลัส
โอ้โห
ลูก
วันนี้มากับผู้เชี่ยวชาญด้านไดโนเสาร์นะครับ ต้นกล้า <laughs> โอ้โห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 
ชอบขนาดนั้นเลยนะ
เวซันโกเอลัส
เออ
ตัวนี้นะครับ มีปีกไหมครับตัวนี้มีปีกไหม
นี่
บินได้ด้วยไหม
กินได้
โอ้บินได้ด้วยเหรอ
น้ำเปล่าไหมกินน้ำเปล่าไหม
โอ้ตัวนี้บินได้ด้วยนะครับน้องๆเฮ้ย
ไม่เหนื่อย
ไม่มีไอ
เฮ้ยเป็นป่าไดโนเสาร์เลยนะครับน้อง นี่โอ้โห
นี่เดินไปเข้ายุคดึกดำบรรพ์เหรอ
ใช่โอ้โหเราอยู่ ท่ามกลางไดโนเสาร์เลยนะครับเนี่ย โอ้โห นี่เป็น ยุคดึกดำบรรพ์เลยนะครับนี่
นู่น
โอ้มีแต่ไดโนเสาร์นะครับ
นู่นดูรวง
อันนั้นคือไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
อ๋อไดโนเสาร์มีแรปเตอร์ป่ะครับเนี่ย
แล้วไอตัวไหนหนามๆเนี่ยลูก ไอตัวหนามๆเนี่ย
นั้น
เนี่ยเออ
ไอ้กูเสารัส
อ๋อแล้วสองตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
เซซอฮอลัส ชื่ออะไร อันนี้ไม่ใช่
สองตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
ชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรครับ
ไม่ใช่
มันบอกเพื่อนหน่อยแล้วชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
ชื่อว่าอะไร
มีป้ายมีป้ายอ่านอะ
คาวาเล
เอาอะไร
คาวาเลนอซอรัส
เอ๊ะ
เออพูดก็มั่วละ
ใครอะเนี่ย <laughs> ไกด์เราถ่านหมดนิดนึงครับวันนี้ โอ้โห
เรือทับตัวหนึ่ง
เจอครับตัวหนึ่ง
โอ้โห
แค่โอมา นั้น เรื่อง
ร้อนรออยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ดูก่อนก็ได้ร้อนออกไปอ่ะเดี๋ยวรอก่อน
อืม
จะไปนู่นอีกเหรอ
เป็นไฟ
เดินให้มันทั่วเลยเหรอ
โอ้ตัวนั้นชื่อว่าตัวนี้มันกินพืชหรือเปล่าครับเนี่ย
เมื่อยไหม
มันกินพืชหรือว่ากินเป็น
พืช
กินพืชเป็นอาหารใช่ไหมครับ
ไปเดินให้ทั่วเลยไป
ไปมัน
โอ้โหตัวสูงๆชื่อว่าอะไรคอยาวๆครับ โอเค โอ้โหมันกินอะไรเป็นอาหารเนี่ยตัวนี้มันสูงจังเลย โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย
ต้นไม้แบบยุคดึกดำบรรพ์
โอ้โหเหมือนยุคดึกดำบรรพ์เลยนะครับนกกาบอก โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ คาอะไร ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
มาลองเอาวัด
นกกา ชื่อว่าอะไรครับตัวนี้
ชื่ออะไร เอาไปดูก่อนพ่อยังไม่แน่ใจพ่อตัวอะไร
นี่ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ คาอะไร คามา
มาโลซอรัส
อ๋อตัวนี้ชื่อคามา
ใช่ไหมไอ้นี่มันกินอะไรเป็นอาหาร
ลาซอรัสนะครับน้องๆโอ้คอยาวมากครับตัวนี้
น้ำแม่คิวซอรัส
เหมือนจริงครับน้องๆนี่ เรากำลังเดินรอบนะครับ สวนไดโนเสาร์พัทยานะครับ
ยังตั้งไม่เสร็จ
นี่ครับมีนกกระจอกด้วยครับ ไปดูนกกระจอกเทศไหม
อีกหน่อยนึงมาก็ราคาก็ขึ้นอีกรอบนึง บอกก็ยังราคา
ตัวนี้เป็นอะไรนะตัวนี้เป็นอะไรดูสิ
อันนี้อะไรอ่ะลูก
เป็นบ่อแล้วโอ้ยบ่อทราย
ไดโนเสาร์
เฮ้ยพี่ก้ามีบ่อทรายไดโนเสาร์ไปดูสิ ปรากฏซากไดโนเสาร์ไปดูสิ ตัวนี้จะเป็นบ่อทรายนะครับน้อง จะเป็น ซากไดโนเสาร์นะครับ เขากล้าไปขุดทรายไหม
เอาไปไปไปถอดรองเท้าไป
สองเท้าเลย
มาถอดเท้าไหมแม่ เอาไปแล้วเดินไปขุดซากมันนะ เอามือเขี่ยเข้าไป
ขึ้นไปเลยครับโอ้ เรากล้าไปขุดทรายแล้วนะครับ เจอไดโนเสาร์ไหมครับ เจอไดโนเสาร์ไหม เจอกระดูกไดโนเสาร์ไหมครับ ตรงนู้นอ่ะตรงนู้นหัวอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า แล้วก็กำลังหาไดโนเสาร์นะครับ หัวหรือขาครับเนี่ย ขาอยู่ไหนขาไดโนเสาร์อยู่ไหน ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยนี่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  ตรงนี้เปล่าครับ ฮะ อ๋อซี่โครงเหรอ กำลังขุดกระดูกไดโนเสาร์นะครับนี่ เจออะไรไหมครับ เจอซี่โครงไหมครับ ฮะ โอ้โหเจอแล้วนะครับ น้องก้าเจอหัวไดโนเสาร์แล้วครับเพื่อนๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห เจออะไรครับ ซี่โครงเหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นหมูแคะ พอตเบอร์รี่นะครับ นี่ครับ นี่มี โอ้เยอะแยะเลยนะครับน้องๆ ออกมานี่ก็จะเป็น นกกระจอกเทศนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนกกระจอกเทศกัน
อยากไป เรียน
มีประมาณ3ตัวครับน้องๆนี่ นกกระจอกเทศ อันจะเป็นของจริงเลยนะครับน้องๆนี่ มีตัว3ตัว
อย่าไปใกล้นะลูก
นี่นะครับ3ตัว
ดูหิวมากเลยอะ ไอเมนู ไม่เล่นทราย พี่เขาไม่กินทรายหรอกลูก
นกอีมู อ๋อ นี่นะครับ เป็นนกอีมูนะครับน้องๆ นี่มี3ตัว
มาทางนี้มาทางนี้ ป้าย้อนไปทางนู้น มาทางนี้มาทางนี้เลย
ถึงทางออกแล้วนะครับ นี่ ก็จะมีของฝากนะครับ นี่โอ้ โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห จะมีของฝากน้อง
ดูตัวนี้เต็ม
นี่ก็จะเป็น ของฝากทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับ
นี่ของเซฟซิล่า โอ้
โอ้ อะไรเนี่ย
มันไม่ไป
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
ไม่ต้อง
มีอะไรบ้าง
ไปไหนต่อ
ไปไหนต่อดีนะ
ไม่ต้องอะไร
มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย โอเคครับ
ก่อนแม่จะมาส่งน้องหนูเลย
ปากกาออกมาแล้วนะครับ
ไปส่งแม่ไม่ได้เหรอ
โอ้นี่ตัวอะไรนี่ อันนี้ก่อนกลับบ้านนะ บอกเพื่อนๆหน่อยเหรอ ตัวนี้
อ่ะสวัสดีครับอันนี้ตัวอะไรนะ
ชื่อว่าอะไรครับ ทีเล็กนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบายสวัสดี
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยังอ่ะ
สวัสดีครับ